เออแต่ว่ามีเอฟซีเนาะอยากมาดินน้ำนอ้องเดี๋มาเบิ่งเือนเบิง่งซานน้องเนาะอยากยมาเบิ่งตัวจริงของน้องน้องกับยินดีตอนรับเนาะยิออยนดีตอนรับแต่บางทอเอออยากให้น้องาพาไปเที่ยวแน่กับน้นองกับสิบภาพไปเที่ยวแถวๆใกล้อย่างนี้เนาะ สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขนนะูมสุคนเนาะมาว่าจะอยู่ภายในประเทศลาวประเทศไทยหรือต่างประเทศก็ยินดีตอนหับก,กระสู่ซองบ่าวดาซันบาา้านเฮาคือเก่าคือเดิมเพิ่มเติมก็คือเดินทางไกลคือเกา่าพ่อแม่พี่น้องวันนี้เนาะเดินทางมาทางบ้านน้องนางน้อยคือเกา่าวันนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องระยะทางก็คือหูกันนะเนาะหาสายกิโล ขี่รถจักหรือว,ว่ามอไซค์เข้ามาเมือ่อี้เนาะโอ้ตัวถือว่าเส้นทางเงวไกลเนาะนี่แหละเทือนซานเป็นกลก,กับแคมทางยางเนาะแคมถนนเสียงรถลรนบุนวันบุบนวันอยู่เนาะเสียงลุมกับพัดวุ้ยวุ้ยอยู่เนาะจังไก็ขอโทษขออภัยเด้อสำรับมีเสียงรบกวนเนะะาะมอเอรเทือกซานบรรยากาศ ได้เข้าไปอัปเดตถามเรื่องราวาข่าวข่าวเพิ่นอีกก่อนจักหน่อยเนาะพ่อแม่พี่น้องจังได้กะมากายกายมาผ่านมาทางเฮือนเพิ่นก็สิแวะดินน้ำเพิ่นก่อนเนาะอันนี้ก็คือเฮือนของนออง้องเพิ่นไปไปเบิ่งกันเลยพ่อแม่พี่ะเข้าไปหานออ้องเพิ่นเลยเนาะโอ้เพิน่น ตากมันเนาะทางนี้ถือว่าเป็นกล่นมันกระตากมันมีสวนพักสวนกล้วยเนาะโอ้ถือว่าน,น้องเพ่นกาเกาะพันเบี้ยยาอยีกนดหนี่เนาะพี่น้องโอ้เป็นคนดุคนมันีเนาะอ่ะก็ไปหาน้องไปเลยเนาะ,ะจาังใดกะขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ส่อง Youtube บา่าวลาสันบ้านเฮาหน่เด้อผมไพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะอ๋อคุณเนาะน้องเพิน่นก็น,นั่งทาอยู่อ้าอะสบายดีเด้อนาะอ๋อต่อมาเป็นีหิ่งจบหงามกว่าเก่าเนาะโอ้ยป้าต่อไอเดินทางมากับดแดดแห้งม้เนาะโอ้ยเด็ดแห้งมาเพื่อสิฮอดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ้านมันก็อยู่ไกลเนาะอยังไงกันนี่ลุนมาหาเพื่อตามหาฮักแท้ให้เอฟซีนาะอ่ะไอ้ขออนุญาตนั่งก่อนเด้อป้าตัวเพื่อมาหอดกันเนาะมาลาสันออกมาแต่บ้านครับแต่เศร้าเติบเนาะพทำไมพี่นอ้องเพื่อมาหอดกันจนเที่ยงเป็นไรน้องหลากินข้าวน้ำซัมปลาได้อวะกินแล้วอ๋อเพิ่นกินเ,เนาะโบธาอ้ายเลยมื้อนี้เนาะ <c oughs> อ๋อเป็นจังใดได้ยิน ข่าวข่าวว่าไปดินไปเที่ยวบวะอ๋อเพราะว่าเห็นอันในช่อง YouTube ของอ่าเอ้ยแก้วเพิ่นเนาะมาพาน้องไปดินไปเที่ยวมุกดาหารว่าโอ้เป็นจองไรม่วนอยู่บ่ไปดิน,ม,นม่วนอืม่วนหลายม่วนหลายเนาะดย้ยว่าดนุนดนได้ไปดินทีนึงมนแม่นบ่ได้ไปเปิดหูเปิดตาเนาะเป็นครัง้งแรกเลยที่ได้ไปอ๋ออ่า ได้ของต้อนมาหลายอยู่บ่กลับว่ได้หลายปาน้อยเอามาเผื่ออ้ายอยู่บ่บ่ได้ซื้อมาเผื่อโอ้ก็ฮู้ว่าสิมาติโดยอ๋ออ่ามาข้ามมาเมื่อวานนี้เลยบ่แม่นออืไปกลับไปกลับเนาะโดยไปกันจักคนเมื่อวานนี้ไปกันอยู่3คน3คนเนาะมีเอลี่แก้วกับอ่าผัวเนาะโดยเออกับน้องน้อยนี่ อ๋อมหอดันมหอดบ้านพี่คำบ่หวานเนยกยเริ่มคำแล้วละ่ะ<อ>ม,มานหาโมเจ้าเจ้าเจ้าเป็นอย่างไรมันนี่มริกุมันบ่มันนี้มันมีบทแนโมเกุนมันโมเลกุลเนาะแต่ว่ากำลังตากบ่ทั้งทั้งนั้นนะทั้งหน้านบ้านนะ ตัวนั้นก็คือกดมาแต่เฮือนในอ๋อเฮือนในเนาะโอ้มีสองเฮือนฝอนพี่น้องเอ้ยเฮือนเพิ่นนี่มีจองเงินการเือนบ่แล้ว <laughs> ลูกสาวลา่าเนาะมีฮอดเอ่อทั้งพ่อทั้งแม่ก็ปลูกเฮือนไว้ก็ยังบ่มีฮอดนนผู้มาอยู่ซซํานีิน <laughs> เนาะเคลื่อนลายบ่มีคนอยู่ <laughs> อา่าเนาะอันคือจุดป,ประสงค์อ้ายมามื้อนี้ก็สิมาเยี่ยมมายาม เดีว่ามาถามข่าวถามข่าวเนาะหลักๆมีมีเอฟซีเนาะถามมาว่าน้องน้อยนี้ดินลายบ่พ่นว่าเนาะได้ินอยู่หากระตั้งไม่เศร้าโอ้สุดพอเนาะเพราะว่าอยู่ทางอันอยู่ทางต่างประเทศเพิ่นเนาะหรือว่าประเทศไทยเฮาเนาะเอฟซีทางไทยเฮาพ่นว่าอ่า ทางเขาก็ได้เอาเฟซให้เพิ่นเนาะเฟซน้องให้เพิ่นเนี่ยติดต่อในกับโบได้เพิ่นห่อเนานะเพราะว่าอ่าเฟซนี่เขาเขาคน้นเข้าไปแล้วมันจะมีชื่อขึ้นมาแต่หลายชื่อแต่บ่เห็นเนี่ยน้นองเพิ่นว่าซันเนาะสันแล้วมื้อนี้มาแล้วสันเองก็ได้เดินทางมายาวไกลเลยเนาะเพื่อจะมาขอไล่กับน้อง <laughs> มาขอไล่กับน้องเพิ่นเนาะตั้งเน้ตั้งในบน่บะดนี้ยโดยตั้งแล้วอ๋อตั้งเลยเนาะ โอ้กันตั้งนั้นก็มีแต่หลังจากจบคลิปนี้แหละายซีขอถ่ายหูปก่อนเนาะ,นะะก็น้องก็เต็มใจให้อยู่บ่เต็มใจให้อ่าอีกท่อนึงเนาะคืออันหลังจากที่ไอามาถ่ายท้ำในเมื่อก่อนเนาะก็ได้มีอันไอซีโทรเข้ามาดินน้ำอยู่บ่ เอยู่อ่าโทรมาเขาถูกอ่าเพิ่นโทรมมาในลักษณะใดมาแบบโทรมาหลินมาหวัวอ่าโทรมาถามำข้าวามข้าวตามไทยเลยเนาะอ๋ะอแต่ว่ามีภูณ์ที่ถึกใจแล้วก็มีนะบ่อเาคุยคุยคุยถึงข้อนะว่างไงยังบ่มีอย่ายังบ่มีเ<อ>นาะแบบว่าง่ายกับคุยกันไปเรื่อยๆ่าซั้นๆเนาะ กระสั่นกระเสดงว่าเพิ่นกระเนงเปิดไฟเขียวอยู่เน,นา,นเนานเนะาาานเพแม่พี่น้องอืตทางหากกะที่นี่เนาะมี FC อ่าบอกมาว่าเออไปหาน้องแน่ห่ะเนาะหาน้องแน่ขอไล่น้องแน่ทำบาลดาร์ซันเองน้อมื้อก่อนก็ขอแต่เฟสเพิ่นเนาะเพราะว่าเพิ่นกับ่มร,มราดินหลายอ่ากระสัน่นแล้วทาง FC ติดต่อบ่ได้กับ่บาลดาซันเองก็ต้อง ได้ดิ้นรนมาหาน่องอีกเทื่านึงเนาะเป็นเคสที่สองเป็นอีพีที่สองเทื่อนี้เนาะ,ะพ่อแม่ได้ไปทางไหนมือนีเดิมหรอไม่น,น,มนี่พ่อแม่เคุนไปสวนอืมคุณไปตั้งเทียงอยู่สวนอ,อืมโอ้คุณไปปุ๊กเทียงอีกดอ๋อโอ้ไปปุ๊กเทียงอยู่สวนคุณเนาะแม่แมอ่าคุณสิปลูกนี่วะ สวนตัวเองดอกสวนเขาอ๋อไปปลูกให้เพิ่นว่าซัญญา่นจ้ะโดยออันสวนแต่ทปลูกยางในหน้าเฮือนเฮานี่บ่อันนี้ก็ยังบ่ฮู้เที่อ่อะเ <c oughs> มื้อนี้บ่ได้ไปทางใดนบ่ามาือม้อนี้บ่มื้อนี้บ่ทันไปทางใดนอ่ามีแต่อยู่เฮือนเนาะโดยเฮือนเฝ้าสวนมันว่าซัญญา่นจ้ะ เขาสวนมันเนาะยันงัวงยันควายยันเบะเขาเลยเนาะยันยันเขาสวนสวนมันคืกว้างกว้างผมพี่น้องเอ้คนเนาะคือทางหลังเพื้นทุ่ะมีป่ามันทั้งนั้นเนาะโอ้เป็นลูกสาวหลากันได้นี่แล้วเนาะถ้าว่ามีเสียงรบกวนเขามากอะก็ต้องขอโทษขออภัยเดลยพี่น้องเนาะเพราะว่าเงินเพิ่นก็อยู่แงเทาง ไกลเพิ่มทางแน่เนาะอ่านี่คือเ้ามาพ่อเพิ่นมื้อนี้กับอยู่เพื่อนนอกของเพิ่นพ่อแม่พี่น้องคือเมื่อก่อนก็ได้ถามหาเพิ่นได้พ่อเพิ่นอยู่เพือนในเนาะเพือนในเพิ่นมีเพือนสองหลังคือหลังนี้เ้ามาก็เลยพ่อเพิ่นอยู่อันเพือนหลังนอกเพิ่นอ่าก็จะมีเสียงรบกวนแน่เนาะเสียงรถเสียงร้างนะฮะอะไรก็ต้องขอโทษขออภัยน้ำ เป็นยังไดหลังจากไปเที่ยวมุกดาหารแล้วอยากไปอีกอยู่บะอยากไปอีก <c oughs> อยากไปอีกเนะาะถ้ามีโอกาสก็อยากไปอีกเนาะก<น>ันชูบว่าอันมีเอฟซีพาไปเที่ยวนี้บางเที่ยวอาจจะบริษัไปเที่ยวไทยสิบางเที่ยวพนันอจะพามาให้ ให้น้องนี้พาเป็นไกล้น้ำเที่ยวอยู่ประเทศลาวนนี้น้องน้องงั้นสิพาคนไปใช่ปอันนี้ก็เบิ่งก่อนเนอะเพราะว่าน,นี่ก็บ่ค่อยไปทางใดกับบงหูจักยังลายอืมบงหูจะทานที่เนาะโดยอ๋อสั้นแต่บยยากเนาะ <c oughs> ทานเซตถามหรือว่าโทรถามหาอ้ายก็ได้ไอหูหลายเ <c oughs> ดี๋ยวอาจจะพาเป็นใกล้น้ำ <c oughs> เออไ <c oughs> กล์ ใกล้น้ำเที่ยวเนาะอ่าอันนี้ก็เขาเขาก็วราหยอก์นู่นผมมุ่กันไปเนะาะถ้าว่าถ้าว่ามีหันนะอ่าคือทางหลักลัก,ลกคืออยู่แถวแถวบ้าน,นนอกนี่มีบ่อนใดนเน่ไปลิมเที่ยวแบบสถานีท่องเที่ยวแบบแบบทานกินดื่มเลยปะบ่อแบบลักษณะธรรมชาติแบบนั้นนี่นะแถวนี้บ่มีบ่มีเนาะโดยอ่ามันเป็นวัดที่ศักดิิ์สซีดเป็นหยังเดสซะ อ๋อวัดที่ศักดิ์สิทธิ์มีอยู่อ๋อวัดอย่างเนาะไก่บ่ไก่ปันไดไปนีก่ก็เขาเอิ้นวัดไงวะวัดทันใจกับวัดธรรมภัอืมวัดทันใจแม่ไปขอพอรอหนีนี้บ่ะะโดยแม่นอ๋อสมชื่อแนเนาะมีกันเอาน่า,นาตัวว่างไงอืมกัน FC เพิ่นอยากมาเที่ยวนี่สิพาไปเที่ยวบนนี่แน่เนาะโดย <laughs> คือวัดทันใจนี้ถ้าขอพรนี่ก็คือซีนทันใจรถเนาะเคยไปอยู่บ้างอะเคยไปอยู่อืมอ่าวัดทันใจนี่จะอยู่ใกล้ๆแคมทางนี่เนาะแม่นเพราะว่าทางมาราซันเองก็ได้ผ่านขีดผ่านใบผ่านมากคยเห็นเนนป้ายเพิ่นติดไว้นะด้วยเออถ้าว่ามี FC เนาะอยากมาดินนำน้องเดี๋มาเบิ่งเฮือนเบิ่งซานน้องเนาะอยากมาเบิ่งตัวจริงของน้อง น้องก็ยินดีต้อนรับเนาะเ<ด>ออยินดีต้อนรับแหละมัเคือเอ,อ้ออยากให้น้องพาไปเที่ยวแน่ก็น,น้องก็สิพาไปทเที่ยวแถวๆใกล้อย่างแน่เนาะเอออ่อาฉะนั้นแล้วเขาก็มาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเนาะให้เบิง่งและมาถามข่าวถามข้าวนอ้องอ่าแล้วจุดประสงค์หลักก็คือทางภาราซานอีกมาข,ขอไลน์พ,นนพิ่นเด้อ,อเนา่พี่น้องเนาะขอ FC เพิน่นอยากได้ไลน์เนาะก็เลย มาโขวันนี้เนาะอ่ะกระสั่นกระสิบวอลุกวนเนาะน้องเนาะอ่าสิบวอลุกวนเวลาน้องเพิ่นเที่ยวเพววิ่น<ๆ>มาเที่ยวเมื่อยยังบุทบันพักบุอช่างมาจักเมื่อยอยู่บ่ยังเมื่อยอยู่อ่าเนาะยางลายยลายเม่ยนยางเป็นผู้บ่เห็นเพิ่นเอาลงเฟซเนาะเห็นเพิ่นเอาลงเฟซเพิ่นขึ้นไปดินผู้มีพระอันบ่โดยพระใหญ่อ๋อยางขึ้นบ่นั่นนะยางขึ้นอ๋อเต๋อเนาะ ท,ทั้งได้บุญทั้งได้วามมวนเนาะเออไปเที่ยวอา่าซั่นกับหรับคลิปนี้กัทางบารลานซ์เองก็สิบุ่รุกคนเพิ่นหลายเนาะก็ต้องขโมกขอบใจที่เพิน่นอา่าเสียสละเวลาให้เ,าหเบาวาซั่นได้สัมภาษณ์เอาไว้หรือว่าเพิ่นให้ความหัวมือในการถ่ายทำในครั้งนี้เนะเาะสหรับคลิปนี้กั มาราซันเองก็จะได้เดินทางเมื่อได้พ้นไปนองเลยกว่นนี้เนาะมันก็ไกลเติบอ่าคือฉันขอเกาคำว่าสบายดี